เมื่อคืนนี้นะครับ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีในการประชุมสภาที่มีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ประธานการประชุม พิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ หกแปด วงเงิน สามจุดเจ็ดห้า ล้านล้านบาทวาระแรกต่อเนื่องเป็นวันที่สาม โดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกลอภิปรายเมื่อคืนนี้ครับว่าขอพูดถึงกระทรวงการคลังที่เคยบอกว่าอาจจะเป็นเหล้าใหม่ที่พวกตนไม่เคยชิมทำให้นึกถึงเหล้าเก่าที่เคยชิมด้วยกันตอนที่ยังเป็นฝ่ายค้าน นั่นคือสุราก้าวหน้าเรื่องภาษีสรรพสามิตที่เราเคยโหวตแพ้ตอนเป็นฝ่ายค้านด้วยกัน และเคยเป็นหนึ่งใน เอ็ม โอ ยู ช่วงจัดตั้งรัฐบาล เราศึกษากันมามากสิ่งที่ต้องทำแค่แก้กฎกระทรวงส่งเข้าครม.รัฐมนตรีสามารถทำได้เลยไม่ต้องรอนานเป็นการเพิ่มภาษีสรรพสามิตใหม่ๆเข้าประเทศจะสามารถเปลี่ยนโภคภัณฑ์ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์จากเกษตรทำให้ภาษีเพิ่มเข้ามาจำนวนมาก โดยบอกต่อว่าองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ โอ อี ซี ดี ที่มีมติเอกฉันท์จาก สามสิบแปด ประเทศสมาชิก ให้ไทยเข้าสู่กระบวนการเป็นสมาชิกใหม่เคยระบุชัด ว่าเวลางบประมาณผ่านวาระแรกแล้วต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการแต่บางประเทศประธานกรรมาธิการงบประมาณไม่ได้เป็นรัฐมนตรีคลัง ตรงนี้เป็นเรื่องการตรวจสอบความโปร่งใสงบประมาณที่ผ่านมาทางรัฐมนตรีจากฝั่งรัฐบาลจะเป็นประธานกรรมาธิการงบมาโดยตลอด จึงเป็นเรื่องน่าสนใจโดยเฉพาะความโปร่งใสในการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน เมื่อมีการตรวจสอบแล้วประชาชนหรือฝ่ายค้านมีโอกาสตรวจสอบมากน้อยเพียงใด โดยนายพิธาได้มีการเสนอแนะ ห้า สิ่งเร่งด่วนที่รัฐบาลต้องทำเกี่ยวกับงบประมาณคือ หนึ่ง ความชัดเจนเกี่ยวกับแผนรายได้กับแผนหนี้ของประเทศที่ยังไม่ค่อยมี อยากได้ยินเรื่องนี้ และจากกระทรวงการคลัง สอง แผนการปฏิรูปภาษีอย่างเป็นธรรม สาม แผนการช่วยเหลือประชาชนที่งบประมาณไม่ครอบคลุม อย่างเช่นประชาชนที่เสียภาษีผ่านแวต ภาษีผ่านการบริโภค เขาอาจอยากจะถามว่าเขาอยู่ตรงไหนของแผนงบประมาณ สี่ การเปิดเผยกระบวนการพิจารณางบต่อสาธารณะ และ ห้า การปรับกระบวนการงบประมาณตามมาตรฐานของ โอ อี ซี ดี ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์ก็เป็นตัวแทนของรัฐบาลนะครับ เมื่อคืนนี้ได้กล่าวปิดท้ายสรุปว่าขอบคุณประธานและสมาชิกที่ร่วมกันพิจารณา ร่างงบปี หกแปด โดยเน้นย้ำว่าภายใต้วงเงินที่มีอย่างจำกัด รัฐบาลให้ความสำคัญกับประชาชน และผลประโยชน์สูงสุดของประเทศ โดยร่างฉบับนี้มีจุดมุ่งหมายให้เศรษฐกิจไทยเติบโตเต็มศักยภาพ สร้างรายได้กับประชาชนและประเทศ ผ่านการดำเนินการตามนโยบาย และวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ให้ไทยเป็นศูนย์กลาง แปด อุตสาหกรรม บนพื้นฐานพัฒนา หก พื้นฐานสำคัญ มาเป็นแนวทางจัดการงบ ในการพัฒนา จัดสรรทรัพยากรประเทศให้บรรลุเป้าหมาย คำนึงถึงความสอดคล้องภาวะเศรษฐกิจขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวทางยุทธศาสตร์ชาติโดยสร้างรายได้ลดรายจ่ายสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมทั้งสนับสนุนให้เศรษฐกิจเข้มแข็งเติบโตอย่างมีเสถียรภาพตามที่ได้แถลงประกอบงบประมาณปีหกแปดที่นายกแถลงไป ส่วนความเห็นข้อสังเกตข้อเสนอแนะที่สมาชิกได้อภิปรายในนามรัฐบาลขอน้อมรับและขอฝากให้คณะกรรมาธิการวิสามัญที่สภานี้จะได้แต่งตั้งขึ้นใช้ประกอบพิจารณาตรวจสอบรายละเอียดร่างงบประมาณให้เป็นไปอย่างรอบคอบเคร่งครัด รวมทั้งเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ทั้งนี้ขออนุญาตไม่รวมวาทกรรมและคำพูดถากถางด้อยค่า ที่ทำลายความเชื่อมั่นซึ่งอาจมีหลุดลอดออกมาให้เห็นได้เป็นช่วงๆจบการอภิปรายของคุณภูมิธรรมซึ่งเป็นการพูดปิดท้ายนี่แหละนะครับเวลาสักประมาณสี่ทุ่มท่านประธานสภาได้ให้สมาชิกลงมติในวาระรับหลักการร่างพรบงบปีหกแปดนะครับผลก็ปรากฏอย่างที่มีการรายงานข่าวไปว่าที่ประชุมรับหลักการนะครับด้วยคะแนนสามร้อยสิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงงดออกเสียงสองเสียงไม่ลงคะแนนศูนย์เสียงหลังจากใช้เวลามาสามวันสามคืนพิจารณา จากนั้นที่ประชุมก็ได้มีมติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวนเจ็ดสิบสองคนครับก็จะมีสัดส่วนนะฮะจากครม.สิบแปดคนพรรคการเมืองห้าสิบสี่คนนะครับ โดยกำหนดระยะเวลาในการแปรยติสามสิบวันซึ่งจะนัดประชุมกรรมาธิการนัดแรกยี่สิบสี่มิถุนายนนี้เลยนะฮะวันนี้ยี่สิบสองแล้วนะวันมะรืนนี้ก็ประชุมเลยจากนั้นเลขาสภาจะได้อ่านพระบรมราชโองการพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมสมัยวิสามัญปีหกเจ็ด และก็มีการสั่งปิดการประชุมเมื่อคืนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาทีครับ